สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้นะฮะเราจะมาทำการออกกำลังกายนะฮะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพนะฮะคือตอนนี้ผมกำลังพยายามที่จะลดน้ำหนักนะฮะจาก109กิโลนะฮะให้เหลือเพียง90กิโลนะฮะคือลดประมาณสัก20กิโลนะแต่ว่าโดยการผม มีการออกโปรแกรมนะฮะก็คือการออกกำลังกายอย่างต่ำในวันละครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะฮะแล้วแต่ความสะดวกนะฮะซึ่งหลักๆแล้วกิจกรรมที่ผมทำเนี่ยมันก็จะมี1นะฮะเป็นการวิ่งบนลู่นะฮะ2นะฮะก็จะเป็นการวิ่งในสวนสาธารณะฮะหรือว่าเป็นการวิ่งแบบระยะยาวเป็นแบบฟันรันสัก5กิโลเมตรอะไรเงี้ยฮะ3นะฮะก็จะเป็นการเล่นเวทเทรนนิ่งนะฮะ4นะฮะก็จะเป็นการว่ายน้ำนะฮะสลับกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะลดน้ำหนักนะฮะไปได้ถึงขนาดไหนกันนะฮะเวลา30วันนะครับงั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ